นะ เห็นไหมครับ อย่างผมเนี่ยพ่อปาเนี่ยผมเลือกใช้เสือและสิงห์ เพราะเสือเป็นมหาอำนาจ สิงห์เป็นมหาอำนาจและเป็นราชเสน่ห์
ผมให้เมียผมแขวนปลาทองครับความจำสั้นผมชอบดี
นะครับ นี่นะผมบอกเลยนะ ที่พูดอยู่เนี่ย ปลาทองเนี่ย
มีไหมมีไหม
เป็นสิ่งที่ผมใช้มาตลอดนะ ผมจะบอกให้ ปลาทองอันเนี้ยเป็นปลาทองชินเงินผมใช้มา10 กว่าปี คนขอปลาทองอันเนี้ยจากผม ให้ผมเท่าไหร่มันก็ไม่ขาย นี่ครับปลาทองคู่มีวิชาปลาทองเป็นวิชาของพระเกจิทางเหนือ นี่ผมใช้ปลาทอง จริงๆปลาทองเนี่ยเวลาคุณเดินผ่านตู้มันคุณหยุดมองไหม ผมก็แน่เวลาผมไปที่นั่งที่ไหนอ่ะใช่ผมไม่หล่อแล้วครับแต่สาวๆชอบมอง เอาจริงเอาผมจะบอกคุณให้ นะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะวิชาปลาทองอ่ะคุณไม่เชื่อผมอีกแล้ว
ถอดมา
ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ นะครับ
เออเรื่อง
ฉะนั้นอ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าเสือ มันเป็นราชาเสน่ห์ยังไง จริงๆ เสือเนี่ยนะ ดุร้าย
เขาผมเช่าต่อครับ <laughs> ผมจะไม่มีใช้
นะครับดุร้ายแต่คุณอยากเห็นเสือตัวเป็นๆไหม นะครับ ผมไม่กลัวทุกวันนี้ผมแขวนเสือผมให้เมียผมแขวนหน้าวัว ถูกป่ะ ผมต้องมีศาสตร์ของผม
เอาจริงๆเราแขวนอะไร
ผมต้องมีศาสตร์ของผมแต่ทุกวันนี้ไร้มากอยู่ใกล้ๆมันเริ่มรู้เยอะ
ผมพูดผมว่า
นะครับ ผมบอกเลย เสือดุร้าย เราอยากเห็นเสือตัวเป็นๆไหม แน่นอนทุกคนยอมเสียตังค์เข้าสวนสัตว์เพื่อไปดูเสือ ทุกคนยอมเสียตังค์เข้าสวนเสือเพื่อไปดูเสือ มันน่ากลัวแต่อยากเห็น เนี่ยแหละครับเขาจึงบอกว่าเสือเนี่ยมันเป็นทั้งมหาอำนาจและราชเสน่ห์ เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้ล้อคุณเล่นนะคุณแขวนพระคุณยังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้เลยอ่ะผมว่ามันจะไม่ใช่หรอก นะครับอ่ะคราวนี้มาถึงพี่ต่อพี่ชัยอยู่ไหมผมไม่รู้ว่าแกอยู่หรือเปล่า อ่ะเมื่อทุกคนรู้ความหมายแล้วผมพูดปลาเรื่องนึง อยากพูดมาก นะ จริงไม่จริงต้องลองอย่าเชื่อใครง่ายๆนะ ฟ้าประทานสมองมาให้เรา
เนื้อทองผสมเก่าถ้าขัดเนื้อในมันจะดูเหมือนของใหม่ไหมครับ
ก็ต้องลองขัดดูครับ ถามผมทำไมอ่ะไปลองขัดดู นึกอะไรไม่ออกเคยเป็นนักเรียนแขวน เข็มขัดหัวเสือไหมครับ
สิง
เวลาพี่เอาบัสโซขัดเข็มขัดหัวเสือแล้วมันเป็นยังไงแล้วมันกลับมาเก่าไหม
บอกว่าสิงห์มหาเสน่ห์สิงห์จ่าฝูงครอบครองเมียทุกตัวครับ
อ้าวแน่นอนนะครับผมบอกเลย นะสิงโตตัวเดียวมีเป็นนะมีเมียทั้งฝูง
อื
นะฮะเห็นไหมครับ
ม
ก็ว่ากันไป
อืม
นะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ้าวเดี๋ยวคุยกันต่อเดี๋ยวมันไม่ได้งานไม่ได้การ นะครับ นะเมื่อกี้ผมบอกไงฟ้าประทานอาวุธวิเศษให้มนุษย์เรามาคือสมอง ใช้มันครับ นะ อย่าเลือกทิ้งสมองตัวเองไว้ แล้วไปเชื่อคนอื่นตลอดเวลาให้เขาจูงจมูกไม่ใช่ จงมีกุญแจ ที่ไขประตูเป็นของเราเอง อย่ายืมกุญแจคนอื่นตลอดเวลาเพราะวันนั้น ถ้าเขาไม่ให้เรา นะครับเราจะใช้สมองไม่เป็น สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือผมพูดให้ทุกคนคิดเป็น ฟ้าประทานสมองมาให้ทุกคนเป็นอาวุธอันวิเศษเท่ากัน
ใช่
แต่เราเลือกที่จะขี้เกียจใช้สมองของตัวเอง และไปเชื่อคนอื่น นะครับอ่ะไป นะ พอเรามารู้ถึงจุดนี้อย่างพ่อปานเนี่ย คุณเคยได้ยินพ่อปานดินหม้อใหม่ไหม นะครับ มันอยู่ที่อาชีพคุณด้วยนะใช่ครับก็คือคุณก็ไปคือการจะแขวนพระอะไรเนี่ยทุกวันนี้มันมีตำราใน Google ที่สามารถเปิดดูได้ นะ
พระสมเด็จมีฝังตะกรุดทองคำด้วยเหรอครับ
โอ้เขาอยากจะฝังอะไรก็ฝังได้ นะครับนะเขาอยากจะฝังอะไรก็ฝังได้นะครับ
เข้าตัวคุยเยอะแล้ว
เอาเดี๋ยวไม่ได้งานไปอย่างอื่นกันต่อได้ยินเรื่องพ่อปานดินหม้อใหม่ไหม คุณคิดว่าดินหม้อใหม่มันคืออะไร ผมอยากรู้ ดินหม้อใหม่ คืออะไร เกล็ดกระดี ตามุ้ง นะครับ มันคืออะไร
เขาชอบเพลงนี้เลย
นะครับเรามักจะมีปัญหากับ เมียเพราะมันคนเรามักระบายสิ่งเก็บกดในตัวเองออกมานะครับพี่บางครั้งอ่ะปล่อยไว้ตรงนั้นดีแล้วเรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรแตะพี่จริงๆเชื่อผม นะเรื่องบางเรื่องนะอย่าไปแตะดีที่สุดนะครับ
อืม
นะครับมันจะไม่เจ็บตัว นะครับเก็บไว้ในใจนะครับ นะ ถ้าเวลาเราคิดมากใจเราก็จะเป็นทุกข์ครับ
เราแก้ไม่ได้ค่ะแก้ในสิ่งที่แก้ไม่ได้
นะผมบอกเลยว่าพ่อปานเรื่องดินหม้อใหม่ ถ้าใครยังใส่ใจกับคำพูดนี้อยู่คุณก็จะโดนพระเก๊ ใครใส่ใจกับตำหนิบนเหรียญคุณจะโดนพระเก๊ คำว่าพ่อปานดินหม้อใหม่เนี่ยผมเล่นพระมา20 ปีผมไม่เคยได้ยิน แต่ผมได้ยินคำว่าดินหม้อใหม่พร้อมๆกับพระเก๊ที่มันไม่เก่า ขายได้ ผมเล่นพระมา20 ปี ในสมัยที่ผมเล่นพระผมไม่เคยได้ยินคำว่าดินหม้อใหม่ ศัพท์คำว่าดินหม้อใหม่ของพ่อปาน มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับ พระพ่อปานที่ไม่เก่า เป็นพระเก๊ ขายได้ ครับ คำว่าดินหม้อใหม่ไม่มีประโยชน์ ต่อการศึกษาพระหลวงพ่อปานกับเราเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว ไม่มีประโยชน์ กับการดูพระพ่อปานเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว แต่มีโทษ ถึง 50% นะครับ ดินหม้อใหม่มันก็บอกความหมายของมันอยู่แล้วว่าใหม่
อืม
ชิ่ง คุณเป็นคนเผาหม้อ ให้คุณเผาวันนี้เลยนะ100 ใบเนี่ย สีมันไม่เสมอกันเหรอครับ นะครับสีมันไม่เสมอรู้นะไม่ว่าจะเป็นเจ้าแบงค์เจ้าโก้งอ่ะคิดถึงผมหมดอ่ะ ไม่ต้องคิดถึงมากนะครับไม่ต้องคิดถึงมากนะเดี๋ยวข้างบ้านสงสัย นะครับ วานิชคืออะไรคุณตอบผมหน่อย เนี่ยได้ศัพท์ใหม่ๆใหม่แล้ววานิชคืออะไร บางอย่างคำพูดที่ผมเอาไปพูดอ่ะบางคนเอาไปพูดต่อแล้วเอื้อต่อประโยชน์การขายพระหรือฟังไม่ได้ศัพท์จับไป
ก็ดี
ขยายความด้วย ถูกไหมฮะ พระแท้มันคือเก่า และดินหม้อใหม่เนี่ยโก้งมันคืออะไร คุณจะเปรียบเทียบความหมายของสีพระพ่อปาน ว่าสีดินหม้อใหม่ก็ลองไปเผาหม้อพรุ่งนี้ดูดิ มันสีเหมือนกันทุกอันไหม ถ้าสีเหมือนหม้อใหม่ที่เพิ่งเผาใหม่ๆมันก็คือพระใหม่ ใช่ไหมฮะ สมัยก่อนผมเล่นพระมาก็ไม่เห็นมีศัพท์ว่าดินหม้อใหม่เขาก็ซื้อขายพ่อปานกันได้ดูพระพ่อปานกันเป็น พระพ่อปานเนี่ยมันมีหลากสีมันขึ้นอยู่กับการเผา นะตรงไหนที่อยู่ใกล้ ไฟมากมันไหม้ มันก็ดำ อันนึงโดนทับ มันก็เป็นสองสีทูโทนไอ้พวกนี้ของเก๊ทำยากหน่อย นะไอ้ตรงไหนอยู่ตรงกลางความร้อนเข้าไปไม่ถึงมากมันก็ออกเป็นสีแดงสีชมพู การเผาทำไมต้องเผาไม่อยากพูดคำนี้เลย จะพูดดีไหมพูดเสร็จแล้วลบคลิปวันนี้ได้ไหม จริงๆนะผมไม่อยากพูดประโยคนี้เลย
ไม่ต้องพูด
ผมพูดคำนี้นะมันจะทำให้คนดูพระเป็น
ไม่ต้องพูด
และมันจะทำให้พระเก๊ทำออกมา ผมบอกเลยนะ เพราะผมพูดคำคำหนึ่งนะคำพูดผมคำนี้จะทำให้คนดูพระเนื้อดินเป็น และจะทำให้พระเก๊ดีทำออกมา คุณเชื่อไหมคำพูดคำเดียวเนี่ยคุณจะดูพระเป็นหมดเลย แต่ของเก๊มันก็จะเป็นดาบสองคมคือกล่องเก๊ก็จะทำออกมา วานิชคือน้ำยาเคลือบสีเคลือบเงาใช่เหรอ search Google ดูซิ นะครับ การดูพระเนื้อดินน่ะ มันง่ายนิดเดียว นะครับคุณฟังผมนะ สำหรับแฟนเพจผมในนี้นะ เนื้อดินพระแท้ นับหนึ่งเลย เบื้องต้นเลยนับหนึ่งเลยสำหรับพระเนื้อดินแท้นะครับ ต้องเผา คุณจำไว้เลยนะครับ พระเนื้อดินแท้ต้องเผา แค่นั้น พระเก๊มันไม่เผา อันไหนเป็นเนื้อดินไม่เผาเก๊ แยกง่ายๆแค่นี้ แต่ถ้าผมพูดวันนี้ไปปัง คนทำพระเนื้อดินมันเผากันหมดพวกเราก็จะดูพระยากขึ้นไปอีก ทำไมต้องเผา การเผาให้ดินสุกมันจะทำให้พระกันน้ำได้ คงทนอยู่ไปนานแสนนาน การเผาคือทำให้พระเนี่ยเนื้อดินมันสุก แล้วมันไม่ละลายน้ำและมันคงทน พระเก๊ ที่มันไม่เผามันจะเป็นดูง่ายๆเลยหยิบพระมาถ้าดินเผาแท้ไม่เผาเก๊ อันนี้มันคือเรื่องง่ายๆที่สุดของการดูพระ เนื้อดินแท้กับเก๊ไม่ต้องไปดูพิมพ์ไม่ต้องไปดูอะไรให้มันมากมาย เผลอพูดไปแล้วด้วย นะครับหลักการเบื้องต้นของดูพระดินคือต้องเผา ใครที่บอกว่าพระปู่บุญ พระพ่อปานไม่เผาอ่ะคุณเลิกคุยกับมันเลย นะครับมันต้องเผา เพราะถ้าไม่เผามันกันน้ำไม่ได้มันทนน้ำไม่ได้มันนะ แค่นั้นเอง หยิบพระเนื้อดินมาเนี่ยเป็นดินเผาอ่ะ เนี่ยประตูแรกเลย ที่จะพิจารณาต่อไปว่าแท้หรือเก๊ถ้าหยิบมาไม่เผาคุณผมบอกคุณเลย คุณเคลียร์ออกเลย นะครับ นะ ถามทำไมต้องเผาแล้วทำไมพระผงต้องเข้าตัวประสานนะครับ ทำไมไม่เอาผงมากดกดกดแล้วก็แจกอ่ะมันยุ่ยไง นะ
พี่จะบอกลบคลิปได้เลยค่ะ
จริงคือสิ่งที่ผมบอกอ่ะ นะ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากบอกคือมันจะทำให้พระเก๊เนี่ย ทำได้ใกล้เคียงขึ้นทุกวันทุกวัน แน่นอน บางคนพูดเรื่องวานิชเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ ใครที่บอกว่า พระโบราณอย่างพ่อสดปากน้ำหรือนู่นนี่นั่นทาชะแลกอ่ะ ก็เป็นคำพูดที่คุณเลิกคุยกับไอ้คนนั้นไปได้เลยคือมันไม่รู้ นะครับ เพราะว่า สมัยก่อนอ่ะมันคือชะแลก ชะแลกมันเป็นเกล็ด นะครับ วานิชอ่ะน้ำมันวานิชหรือน้ำมันสนมันคือตัวทำละลาย คุณเอาชะแลกไปละลายน้ำได้ไหมอ่ะไม่ได้ ฉะนั้นชะแลกสมัยก่อนมันเป็นเกล็ด คุณต้องเอาไอ้เกล็ดชะแลกเนี่ยมาทำละลายในตัวทำละลายคือน้ำมันวานิช มันถึงจะเป็นของเหลวเป็นน้ำเอาไปทาพระได้ เข้าใจไหมครับ ฉะนั้นมันไม่ได้ทาน้ำมันวานิชนะ น้ำมันวานิชมันคือตัวทำละลายชะแลก ถ้าคุณหยิบพระหลวงพ่อสดเป็นแลกเกอร์มากระจกแหมมันหลายสิ่งหลายอย่างนะ เอางี้เหมือนกันบอลทอง นะครับสังเกตง่ายๆเลยนะ พระลงบอลแท้ลงบอลเก๊นะ พระที่ใช้สีพ่น สีสเปรย์ที่เป็นเกล็ดทองอ่ะ สมัยก่อนถ้าใครเคยมีมอเตอร์ไซค์ชอบแต่งมอเตอร์ไซค์ชอบซื้อสีสเปรย์มาพ่นเปลี่ยนสีมอเตอร์ไซค์คุณจะรู้ดี คุณเจอพระที่พ่นด้วยสีสเปรย์สีทองเก๊ บรอนทองคือทองเปลว ป่นให้เป็นผง นะครับแล้วก็เข้ากับตัวน้ำมัน แล้วก็ทา ลงไปบนพระ คือสมัยก่อนต้องใช้ลัก เพราะมันไม่มีน้ำมันนะ ถูกไหมลักใช้เวลาการแห้ง3 เดือนยังไม่แห้งเลย แต่ในสมัยก่อนมันไม่มีทางเลือกมันไม่มีอะไรที่มันดีกว่าลัก แต่พอเทคโนโลยีมันพัฒนามากขึ้น ใช่ไหมฮะมันมีชะแลก สามารถทาพอพัฒนามามันมีอะไรที่เป็นของเหลวที่ผสมกับเกล็ดทองลงไปได้ก็แค่ทำให้พระมีทองสวยงามอะครับ นึกออกไหมแต่ของเก๊อะมันจะมาใช้ชะแลกจริงๆมันจะมาบดเอาทองคำแท้ มาแล้วมันก็ใช้สีสเปรย์ที่เป็นสีทองพ่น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  แค่คุณแยกระหว่างสีสเปรย์กับ นะฮะบลอนให้ออก คุณก็จะรู้ว่าพระตรงหน้าคุณมันแท้หรือมันเก๊ นั่นมันคือการหลักการดูพระง่ายๆแต่ทุกวันนี้แท้เก๊คือพระซื้อมาจากพี่คนนี้ พี่คนนี้เขาไม่น่าจะขายพระเก๊ พระอันนี้มีบัตร นั่นมันคือพระแท้ของคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะฮะ เห็นไหมสิ่งที่ผมบอกให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผล มันง่ายมากผมบอกว่าเครื่องมันเป็นเรื่องที่ง่ายนะทุกวันนี้ที่มันยากอ่ะ เพราะเข้าใจว่า เก๊เป็นพระแท้ แล้วก็ไม่เชื่อว่าองค์นั้นเก๊แล้วก็หมกมุ่น ถ้าคุณเข้าใจว่าพระเก๊มันแท้คุณจะดูพระแท้เป็นยังไงอ่ะ กับพระแท้ถูกตีเป็นเก๊ แล้วคุณจะ ไปเอาหลักเกณฑ์หลักการความเก่าจากไหนอ่ะเมื่อไอ้พระแท้ๆคุณถ้าคุณรู้ว่านี่มันแท้คุณจำความเก่าจำกระไหลจำร่องรอย ของฟันตัดในแต่ละยุคได้คุณก็ดูพระเก่าได้แต่เมื่อเขาบอกไอ้พระเก่านี่มันเก๊ซะแล้วอ่ะคุณก็เลยไม่มั่นใจว่าไอ้หลักเกณฑ์หลักการการดูความเก่ามันจะดูได้จริงเพราะเข้าใจว่าอันนั้นมันเก๊ไง กับเก๊เนี่ยนะเขาบอกว่าแท้คุณก็หมกมุ่นเอ๊ะทำไมไอ้พระแท้องค์นี้มันเหมือนพระเก๊เลยแล้วตกลงแท้เก๊มาดูยังไงที่มันยากอ่ะ เพราะเราฟัง เราเชื่อ เราไม่ใช้สมองไม่ใช้ประวัติศาสตร์ในการดูพระ อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวไปไม่ถึงเรื่องพระสมเด็จ ใช่ไหมเดี๋ยวไปถึงเรื่องพระสมเด็จกัน แอดมินเดี๋ยวพี่ขอกล่องอะไรวางมันเหมือนกับไอเนี้ยมันเตี้ยไป มันทำให้ พี่โอ๊ตเนี่ยปวดหลัง ได้อยู่นะ
กินให้หมดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง อย่างนี้ก็สูงขึ้นผมก็น่าจะไม่ปวดหลังแล้ว คือไอ้คนตีเก๊ตีแท้มันเรื่องของเขาแต่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นครับ อ่ะ โอเคละ ก็เริ่มโอเคขึ้นผงที่อุดบนหลวงพ่อปานดูยังไงอาจารย์โอ้ย้ายผมพูดเรื่องนี้เลยนะถ้าผมพูดเรื่องนี้ปุ๊บนะพระเก๊มาเต็มตลาดแน่นอน แล้วคุณจะไม่มีทางแยกแท้เก๊ได้เลย จริง ผมเสียมารยาทนิดนึง นะครับ ถ้าคุณให้ผมบอกหมดนะ คุณเตรียมตัวรับกับพระเก๊ ที่มันใช้วิมวลสารเดียวกับพระแท้แล้วคุณตายแน่นอน นะ คุณตายแน่นอนบางครั้งผมหรือผมไม่อยากบอกอะไรหมดแต่เพราะว่าคนทำพระเก๊ เขาก็จะทำด้วยเครื่องมือนั้น ด้วยเป็นสิ่งที่ คือผมใช้ ความรู้เหล่านี้ในการดูพระและเอาตัวรอด อยู่ นะเพราะผมซื้อพระผมต้องจ่ายเงินจริง อยากรู้ ก็ ต้องคุยกันเป็นการส่วนตัว นะครับแล้วก็จะมาบังคับขู่เข็นให้ผมบอกก็ไม่ได้ นะครับอยากรู้นะครับต้องคุยกันเป็นการส่วนตัวไม่งั้น ผมบอกทุกอย่างเนี่ยพระเก๊มันจะพัฒนาขึ้นมาตลอด จะมีวันที่คนเลิกทำพระเก๊ไหมเงินมันคือสิ่งที่หอมหวนครับ นะครับ คนทำพระเก๊มันให้เขาทำไปเลยครับทำแล้วขายไม่ได้เขาก็เลิกทำไปเอง แต่ประเด็นคือเขาทำมาแล้วมันขายได้ไง นะครับนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นประเด็น